เป็นความรู้สึกที่ มีความรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติยศนะคะที่สูงสุดในชีวิต ที่ได้รับนะคะ คือดิฉันเป็นศิษย์เก่าของมหาลัยเชียงใหม่คณะพยาบาลศาสตร์เนี่ย สำเร็จเมื่อปีหนึ่งห้า นานมากนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อหนึ่งห้าเนี่ยก็ได้รับทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็ไปเติบโตที่มหาลัยขอนแก่น เป็นเวลานานมากเลยนะคะ ก็เกษียณราชการที่มข มันจะเห็นว่าเป็นเป็นศิษย์เก่า จากเชียงใหม่นะคะ ที่ไปเติบโตที่อื่นนะคะแต่อย่างไรก็ตามความรู้สึกปิติในแง่ที่เราเป็นศิษย์เก่าเนี่ย เราไปที่ไหนเราก็มักจะได้ทราบเสมอนะคะว่าคณะพยาบาลศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย ผลิตบัณฑิตเนี่ย ทำทำแบบมีความเป็นผู้นำอะค่ะ แล้วก็สามารถที่จะไปอยู่ในทุกมหาลัยในคณะพยาบาลศาสตร์ทุกมหาลัยเลยนะคะ ศิษย์เก่า ห้าหก รุ่นแรกเนี่ยเป็นคณะบีหมด นะคะที่ได้ไปอยู่ตามมขมอซึ่งเป็นสถาบันใหม่นะคะที่เกิดขึ้นในระหว่างระหว่างกลางช่วงกลางแต่เชียงใหม่เราเนี่ยเป็นมหาลัย เก่าแก่นะคะจะนับไปตอนนี้ก็หกสิบกว่าปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า ได้รับเกียรติยศอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับประทับใจเรานะคะที่ว่าการทำงานของเราเนี่ยมหาวิทยาลัยก็ยังคงเห็นนะคะแล้วก็ได้ ให้กำลังใจกับเราในการที่จะต้องทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตลอดเลยอะค่ะพอหลังจากที่ กลับมาจาก ก็อยู่ที่มหาลัยขอนแก่นแล้วที่คณะพยาบาลศาสตร์เราก็ค่อนข้างเป็นด้านวิชาการเพราะจบ Nursing Science โดยตรงอย่างเงี้ยนะคะถึงปริญญาเอก เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นนะคะจากการที่ร่วมผลิต ปริญญาเอกระหว่างสี่มหาวิทยาลัยนะคะก็ได้เข้ามาร่วมสี่มหาวิทยาลัยก็มีเชียงใหม่มหิดลนะคะแล้วก็ขอนแก่นมอนะคะก็ร่วมกันผลิตบัณฑิตเพราะเราก็มีโอกาสที่จะตั้งหลักในการผลิตปริญญาเอกนะคะร่วมกันในประเทศไทยเป็นครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ พยาบาลเราเนี่ยมีอาจารย์ปริญญาเอกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในตอนนั้นเป็นโครงการของสกอนะคะแล้วก็เราผลิตได้สิบปีเนี่ยได้ห้าสิบคน พอห้าสิบคนเนี่ยก็กระจายอยู่ทุกมหาลัยที่เข้าร่วมโครงการอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังสำคัญที่เราจะเปิดบัณฑิตศึกษาในมหาลัยของที่เปิดใหม่นะคะอย่างมอมขมบูรพาแล้วก็ นะคะสี่มหาลัยนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้สนิทสนมกับคณะนะคะ แล้วก็คณบดีก็เชิญมาเป็น นายกสมาคมศิษย์เก่า ของคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ ก็ตอนนั้นก็ยิ่งยิ่งได้ใกล้ชิดมากขึ้น หลังจากนั้นก็มาเป็นกรรมการอำนวยการของคณะพยาบาลศาสตร์ในนามของศิษย์เก่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าก็ได้ร่วมพัฒนา ในในคณะพยาบาลศาสตร์มาตลอด แล้วก็ภูมิใจมากที่คณะพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเป็นที่ เหมือนกับเป็นที่อ้างอิงนะคะในเรื่องของคุณภาพ เรื่องของการพัฒนาอาจารย์ เรื่องของการพัฒนางานวิจัย เรื่องของการพัฒนาบริการวิชาการทางสังคมนะคะ แล้วก็รวมทั้งบัณฑิตที่ได้มีมีงานที่ดีอะค่ะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีนะคะกับ น้องๆบัณฑิตนะคะตั้งแต่ ที่ได้รับดุษฎีบัณฑิตนะคะเพราะวันนี้ได้นั่งดูของคณะพยาบาลศาสตร์ด้วยนะ แล้วก็มหาบัณฑิตแล้วก็ พยาบาลศาสตร์บัณฑิตอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็น้องๆบัณฑิตเต็มห้องเลย ตรงนี้นะมันเป็นก้าวแรกของชีวิตของเขาในการทำงาน แล้วก็คือคิดว่าระยะการทำงานของเขาเนี่ยที่จะทำการเติบโตเนี่ยมันจะมีถึงสี่สิบปี นะคะก็เลยอยากจะให้บัณฑิตเนี่ยได้ซึ่งซึ่งได้ภูมิใจแล้วนะคะเป็นการสำเร็จจากการศึกษาแต่ตอนนี้ต้องมาตั้งเป้าในเรื่องของการทำงานแล้วก็การพัฒนาตนเองในอาชีพการงานต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้บัณฑิตของมมชเนี่ยเก่งทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นที่กล่าวขวัญถึงนะคะเพราะเพราะเรารุ่นพี่ก่อนดิฉันเป็นมชรุ่นห้าแล้วค่ะ แล้วก็เป็นคณะพยาบาลศาสตร์รุ่นสามเพราะเราก็จะได้รับฟังเสียงอย่างเงี้ยจากเพื่อนๆว่าเออมชเราเข้มแข็งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีบัณฑิตที่เก่งอย่างเงี้ยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ